หอมกลิ่นมาดามนะครับ ไม่อร่อยไปหาหมอครับ มีแต่คนป่วยครับที่กินไม่อร่อย สวัสดีครับเพื่อนๆ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะครับ เดี๋ยวจะปวดข้อปวดกระดูกเนาะ ก็เป็นห่วงเป็นใยกันคิดถึงกันเสมอนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราตื่นมาเจอกันได้ทำภารกิจ วันนี้ก็ไปเก็บหัวปลีชาวบ้านมาเลยครับ มาไว้แกงใส่ไก่ป่า เนาะแกงหัวปลีสูตรนี้ไม่เหมือนใครนะครับ สูตรเด็ดเด็ดจากสวนครับผม แซ่บลืมผัว เราไม่ได้ใส่เครื่องเยอะอะไรมากมายครับเอาที่เราแบกมีมามันจะได้ ไม่หนักเราเองนะอย่าไปหลงระเริงกับรสชาติของอาหารนะครับ กินให้อิ่มก็พอแล้ว โอเค ไว้เจอกันใน โอกาสหน้าครับตอนกลับบ้านเนาะ ได้อาหารแล้วครับเนี่ยมีงัวชาวบ้าน ละมูละมู เราก็หักครับ คั่วเครื่องให้หอมก่อนครับ สูตรเด็ดสูตรพี่พานครับ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ หัวปีลงไป1 กิโล หัวปีนี้ยำปลาป๋องก็ได้นะครับ บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะทำไมไม่ใส่ไก่ใส่อะไรลงไป ก่อนนะมันสูตรที่บ้านครับนี่มันสูตรในป่าทำได้หมด ขอให้มันสุกก็เป็นพอ ป่าไม่ต้องใส่มาก ปิดฝา จบภารกิจรอเดือด น้ำเดือดจัดนะครับไก่มันสุกแล้วแหละเดี๋ยวเราจะไม่ให้หัวปีมันเละกว่านี้นะเดี๋ยวมันจะ กินได้น้อยนี่ครับ สุดจัดประหลัดบอก เนี่ยครับแต่ไม่ได้โทรศัพท์เพราะมันจะระเบิดนะครับใกล้ไฟเกินไป โอ้ย โอ้ยร้อนร้อนร้อน ไฟยังลุกอยู่เลย ดู หอมกลิ่นมาดามครับ ไม่อร่อยไปหาหมอครับมีแต่คนป่วยครับที่กินไม่อร่อย แซ่บหลายเด้อ